ยินดีต้อนรับสู่องค์กร องค์กรช่วยเหลือเพื่อนร่วมชาติ NRO เรียกย่อองค์กร NRO มีผลงานเป็นที่ประจักษ์จนได้รับการรับรองจากทางราชการให้เป็นองค์กรสาธารณประโยชน์ และมีชื่ออยู่ในราชกิจจานุเบกษา ว่าด้วยเครื่องแบบชุดปกติขาว องค์กรช่วยเหลือเพื่อนร่วมชาติ NRO องค์กรสาธารณประโยชน์ องค์กร NRO ได้กำหนดเครื่องหมายติดบนชุดเครื่องแบบปกติขาวขององค์กรเป็นชุดเครื่องหมายโลหะ เอกลักษณ์เฉพาะเป็นลิขสิทธิ์ขององค์กร และได้กำหนดการติดเครื่องหมายบนชุดเครื่องแบบปกติขาว รายละเอียดดังต่อไปนี้ เครื่องหมายโลหะรูปปืน เอ็ม สิบหก ไขว้มีดอกจันอยู่ตรงกลางใช้ติดปกคอเสื้อด้านขวาแสดงถึงหน่วยงาน สัญลักษณ์ปืนไขว้มีดอกจันอยู่ตรงกลาง ความหมายเป็นสัญลักษณ์เฉพาะขององค์กรเป็นหน่วยงานอิสระและมีกฎระเบียบข้อบังคับขององค์กรเอง เครื่องหมายโลหะ อักษรย่อ อกจุดชปชจุด ย่อมาจากคำว่าองค์กรช่วยเหลือเพื่อนร่วมชาติใช้ติดปกคอเสื้อด้านซ้าย ความหมายเป็นชื่อของหน่วยงาน องค์กร NRO บ่าอินทนูเป็นเครื่องหมายแสดงถึงสถานะหน้าที่ในองค์กร พื้นสีเขียวขี้ม้าล้อมด้วยดิ้มสีทอง มีกระดุมองค์กรอยู่ตรงยอดปลายธนู ประดับด้วยเครื่องหมายโลหะ รูปดอกจันแปดแฉก ติดเครื่องหมายโลหะดอกจันแสดงสถานะหน้าที่ในองค์กร NRO หนึ่ง ติดดอกจันสี่ดวง ความหมายคือระดับผู้บริหารขององค์กร NRO ที่ปรึกษาหรือประธานทัพภาค สอง ติดดอกจันสามดวง ความหมายคือระดับเจ้าหน้าที่พิเศษ NRO ที่ปรึกษาและ NRO จังหวัด สาม ติดดอกจันสองดวง ความหมายคือระดับ NRO อำเภอ NRO ตำบล และสมาชิก NRO ป้ายชื่อเจ้าหน้าที่องค์กร NRO มีสัญลักษณ์องค์กรตามด้วยชื่อสกุล ความหมายระบุชื่อบุคคลและเป็นสมาชิกขององค์กร NRO แพรแถบสี ความหมายแถบสีดังกล่าวเรียกแพรแถบย่อเหรียญที่ระลึก เรียกกันติดปากว่าแพรแถบย่อ หรือแถบสีติดหน้าอก กระดุมองค์กร NRO เป็นกระดุมทอง มีรูปเครื่องหมายสัญลักษณ์ขององค์กร NRO อยู่ในกระดุมมีอยู่สองแบบ แบบของผู้ชายใช้ติดจำนวนห้าเม็ด แบบของผู้หญิงใช้ติดจำนวนสามเม็ด หมวกหม้อตาลมีสองแบบคือแบบผู้ชายและแบบผู้หญิง หมวกหม้อตาลแบบผู้ชาย ขอบหมวกเป็นกำมะหยี่สีน้ำเงินแถบสีเหลืองทอง หมวกหม้อตาลผู้หญิง คาดดิ้นทองทั้งสองรูปแบบติดหน้าหมวกตาสัญลักษณ์องค์กร NRO ความหมายคือเป็นเอกลักษณ์เฉพาะเป็นสัญลักษณ์บอกฝ่ายขององค์กร รองเท้าสีดำมัน หนังแก้ว ชนิดแบบผู้ชาย ชนิดแบบผู้หญิง การแต่งชุดเครื่องแบบปกติขาว รองเท้าจะต้องดำมันเป็นคุณลักษณะเด่นของเจ้าหน้าที่องค์กร NRO ทั้งหมดนี้คือเอกลักษณ์รูปแบบการแต่งกายชุดเครื่องแบบปกติขาวขององค์กรช่วยเหลือเพื่อนร่วมชาติ NRO องค์กรสาธารณประโยชน์ สวัสดีครับ